เรียกได้ว่าล่าสุดนะครับออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณแม่ที่อัดคลิปวิดีโอบอกว่าไม่ดูแล้วอุ๋งอิ๋งไม่ดูแล้วหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้านบอสโจโยมนินทร์ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าเรื่องดังกล่าวนี้ไม่เกี่ยวกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่อย่างใดนะครับซึ่งคุณแม่เองเนี่ยก็ได้มีการอัดคลิปแล้วก็พาดพิงไปถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้ทัวร์เนี่ยไปลงอย่างจังครับทุกคนจนได้ลบคลิปวิดีโอดังกล่าวออกไปแล้วนะครับและเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับทุกคนคุณแม่ก็ได้มีการอัดคลิปวิดีโอขอโทษบอสโจโยมนินทร์ขอโทษแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคุณแม่ไปตั้งสปริงบอร์ดครับทุกคนซึ่งเป็นของเด็กเล่นตรงข้ามกับงานงานหนึ่งครับปรากฏว่าถูกผู้จัดเนี่ยไล่ที่หรือว่าไม่ให้ตั้งตรงนี้นั่นเองครับคุณแม่ก็เผยว่าที่ดังกล่าวนี้เป็นที่ของเฒ่าแก่นั่นเองครับทุกคนถ้าอยากจะมาตั้งตรงนี้เนี่ยให้จ่ายมา หมื่นห้าพัน ก็เลยนำมาให้นะครับคุณแม่เนี่ยอัดคลิปวิดีโอแล้วก็รู้สึกโมโหในตอนนั้นนะครับและตอนนี้ก็รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ออกมาขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอฟ ซี ของคุณโจด้วยนะคะที่ ทัวร์ลงทัวร์ลงคุณแม่นะคะ คือคุณแม่จะออกมาชี้แจง คุณแม่จะออกมาชี้แจงตอนที่คุณแม่ทำคลิปโพสต์ลงแล้วก็โชว์บัตรวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกคน จะออกมาชี้แจงและจะออกมาขอโทษวงหัวหน้าวงก็คือคุณโจนะคะ จะออกมาชี้แจง คือคุณแม่ไม่ได้ ไม่ได้ จะเจาะจงที่วงหมอลำนะคะ ที่วงของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คือ ในคืนนั้นมันเป็น มันมีปัญหา คือคุณแม่ ไปลงสปริงบอร์ดนะคะ ทุกคนไปลงที่งานแต่ไม่ได้ไปลงสถานที่ที่เขาประมูล คุณแม่ลงที่สถานที่ของตัวเอง ที่บ้านของเฒ่าแก่ตรงข้าม ตรงข้าม ถนน ตรงข้ามกันน่ะ ถนนตรงตรงข้ามลาน ของเฒ่าแก่บ้านเฒ่าแก่นะคะ ทุกคน ก็เลยมีปัญหา คนที่เขาประมูลที่ที่ขายของที่มีของเล่นเด็กๆอ่ะ เขามาบอกว่า ให้เรารื้อรื้อสปริงบอร์ด รื้อสปริงบอร์ดออกแล้ว ถ้าเราไม่รื้อถ้าเราไม่ยอมรื้อ เขาให้เราไปเสียตังค์หมื่นห้านะคะ ทุกคน หนึ่งหมื่นห้าช่วยเขา เพราะว่าเขาประมูลมาสามหมื่นเขาบอกอย่างนี้นะคะ อืมเขาบอกว่าเขาประมูลมาสามหมื่นถ้าเราไม่รื้อคือเราไปออกตังค์ช่วยช่วยค่าประมูลเขาค่าเช่าที่เขาอ่ะ ครึ่งนึง แม่ก็เลยโมโหไง โมโหก็เลยบอกว่าเออจะรื้ออยู่ค่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอแฟนมาก่อนยังไม่มีใครรื้อให้ แต่ตอนที่เขามาบอก ยังไม่มีเด็กเล่นนะมีอยู่สามคนคือลูกลูกลูกสาวของเราเอง แล้วก็หลานสาวของเราหลานของเราสองคนค่ะ มีแค่นั้นไม่มีใครมาเล่น แล้วก็ในวันนั้นยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะคะ ทุกคนสปริงบอร์ด แค่อันเดียวอ่ะ อันเล็กๆอ่ะ อืม ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยค่ะ อืม ก็เลยโมโหไง ซื้อบัตร แม่ซื้อบัตรไว้สามสามบัตรสี่บัตรค่ะ ลูกสองคนแล้วก็พ่อแม่ ตั้งใจว่าจะไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้สนุกนะคะ ทุกคน เราชอบค่ะ เราชอบหมอลำ เราชอบอุ๋งอิ๋ง เราชอบน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นคนน่ารักนะคะ อืม คือก็คือเป็นวงหมอลำดัง ดังมาก นานไม่มีโอกาสที่จะได้ดูนะคะ ทุกคน แต่มาเกิดเรื่องก่อน คือเรื่องที่เราไปตั้งสปริงบอร์ดในงานเขา แต่เราก็ไม่เข้าใจไงว่าเขาประมูลแล้ว ตรงตรงที่ตรงนั้นเขาประมูลแล้ว แต่เราตั้งที่ตรงนี้ตรงที่ของเรา เราคิดว่าเราจะทำได้ เราคิดว่าเราจะไปตั้งได้ แต่เราตั้งไม่ได้ คือมันจะมีจะมีไอ้กรรมการหมู่บ้านของเรามาด้วยนะคะ ทุกคนมากับคนที่เขาจัดงานที่เขาประมูลงานมาด้วยกัน แล้วก็มาพูดให้เรานู่นนู่นนี่นี่คือไม่ประนีประนอมให้เราอ่ะ คือเราแค่ก็เป็นลูกบ้าน ลูกบ้านบ้านเดียวกันนะคะคือเราก็เสียใจว่าทำไมคุณพ่อคนที่เขาพาคนที่เขาประมูลมาที่สถานที่อ่ะมามาพูดให้เราอ่ะทำไมทำไมคุณพ่อไม่ช่วยพูดกับเขาให้เราด้วย คือเราเข้าใจอย่างนี้นะคะ ก็เลยโกรธไง โกรธคนคนบ้านตัวเองค่ะ พูดตรงๆ โกรธคนบ้านตัวเอง โกรธคุณพ่อ คุณพ่อคนที่พาที่พาคนที่เขาเช่าสถานที่มามาคุยกับเรา แล้วก็คุยไม่ดี เขาคุยเขาไม่พูดดีๆเนาะเขาก็พูดแบบว่าขู่ให้เราอะถ้าถ้าไม่รื้อเอาเงินมาหมื่นห้าถ้าคุณไม่รื้อแล้วแล้วทำไมสปริงบอร์ดแค่อันเล็กนิดเดียว ถ้าเรามีตังหมื่นห้าเราจะไปตั้งทำไม ในคืนนั้นเรายังไม่ได้ตังค์สักบาทแค่บาทละยี่สิบบาทเอง ก็ยังไม่มีเด็กมาเล่นเลยสักคน มีลูกของตัวเองโดดงอกๆอยู่คนเดียวสองคนสามคนกับหลาน นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่แม่ต้องที่แม่โกรธแล้วก็จะจะคืนบัตรค่ะ จะคืนบัตรไม่ดูแล้ว สาวเพชรบ้านแพง แม่ไม่ดูแล้ว แม่จะคืนบัตรคือแม่อารมณ์เสียในตอนนั้นนะคะ ในตอนนั้นคุณแม่อารมณ์เสีย อารมณ์เสียมาก แล้วแล้วจะคืนบัตรนะคะ คุณแม่ก็ได้คืนบัตรไปจริงๆ แต่คุณแม่ก็เอาไปให้คนอื่นเขาเข้านะคะทุกคนเออคุณแม่ไม่ได้ เอาไปที่ไหนคุณแม่ก็เอาไปให้คนอื่นคนที่เขายังไม่ได้บัตรให้เขาเข้าไปดูค่ะเออนั่นแหละ คือแต่ลูกสาวคนโตก็ยังไปดูจนถึงตีห้าหกโมงเย็นเอ้ยหกโมงเช้านั่นแหละลูกสาวคนโตนะคะคือเขาชอบค่ะเขาชอบ ก็เลยก็มีแต่คุณพ่อกับคุณแม่ที่กลับมาเอ้ยคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็ลูกคนเล็กที่กลับมาค่ะไม่เข้าไปดูคือเสียดายค่ะบอกตรงๆว่าเราก็เสียดายเหมือนกันโอกาสที่จะได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเราก็ไม่มีคือความโมโหของเราถ้าไปดูแล้วยังไงมันก็ไม่สนุกก็เราโกรธเขาอยู่แต่เราไม่ได้โกรธหมอลำนะคะคุณโจ ขอโทษ มากๆเลยค่ะคุณแม่ขอโทษขอโทษอย่างจริงใจเลยนะคะ คือเราไม่ได้โกรธหมอลำค่ะ ก็คุณแม่ก็ขอโทษด้วย คุณแม่ขอโทษที่เอาบัตร สาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะมาโชว์ด้วยด้วยด้วยความโมโหนะคะทุกคนอืมต้องเข้าใจแม่ด้วย แม่โมโหแล้วแม่ก็ขอโทษ ขอโทษทุกคนนะคะขอโทษวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแม่ที่จะทำให้คุณแม่โมโหนะคะคุณแม่ไม่ได้โกรธสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะคุณแม่ไม่ได้โกรธหมอลำนะคะวงหมอลำคุณแม่ชอบ แล้วก็คุณแม่ก็ สนับสนุนแล้วก็ดีใจที่มาบ้านเรา ค่ะ คือ คุณแม่เสียใจค่ะเสียใจที่มันเกิดเหตุการณ์ที่คุณแม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ อืม คุณแม่โพสต์ไปเพราะความโมโหและความโกรธคุณแม่ต้องขอโทษขอโทษทุกคนขอโทษวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะคือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่แม่ โมโหในครั้งนี้นะคะคือหมอลำไม่เกี่ยวค่ะคือคุณแม่ ที่คุณแม่ โพสต์คืนบัตรและโชว์บัตรคือคุณแม่โกรธให้คุณพ่อคนที่พาคนที่เขาประมูลที่มาว่าให้คุณแม่ให้คุณแม่ไปจ่ายเงินหมื่นห้า คือในคืนนั้นคุณแม่ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยค่ะทุกคน แล้วถ้าคุณแม่มีตังค์หมื่นห้าไปช่วยเขาเสียค่าเช่าที่แล้วคุณแม่จะมาตั้งสปริงบอร์ดทำไมส่วนที่คุณแม่ตั้งคุณแม่ตั้งอยู่สถานที่ตรงข้ามกันค่ะทุกคน ตรงข้ามกันเลยนะคะไม่ได้ตั้งไปที่งานเขานะคะที่ที่บ้านหลังใหญ่ๆหลังสีชมพูเป็นเป็นบ้านของเฒ่าแก่คุณแม่นะคะคุณแม่ไม่ได้ ไปตั้งในส่วนของเขานะคะคุณแม่ก็เข้าใจว่าคุณแม่จะจะไปตั้งได้คุณแม่ก็เลยไปเออถ้ามาบอกดีๆก็ก็ไม่มีปัญหาค่ะถ้าประนีประนอมให้กันได้มันก็ไม่มีปัญหานะคะคือ เราจะมาชี้แจงตรงที่ว่า คุณแม่ไม่ได้โกรธหมอลำแล้วก็หมอลำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ หมอลำคือน้องอุ๋งอิ๋งนี่คุณแม่ก็ชอบ อืม ชอบอยากไปดูนานๆ นานปี นานทีปีหน ไม่รู้ว่าจะมีใครจ้างน้องอุ๋งอิ๋งมาให้คุณแม่ดูอีกหรือเปล่า คุณแม่ก็เสียใจอยู่นะคะทุกคน คุณแม่ต้องขอโทษวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ